ครับเรามาชมพระสมเด็จอีกองค์นะครับที่มีพุทธศิลป์แบบโบราณโบราณนะครับ ซึ่งพระสมเด็จนะครับเขาจะมี ลักษณะ มีความเก่าหลายเนื้อหานะครับ หลายวรรณะนะครับ ซึ่ง พระสมเด็จนะครับที่สร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ ก็จะได้มีความ เหี่ยวนะครับ มีการงอกขึ้นทุกหนึ่งโมเลกุลนะครับของพระนะครับ รวมไปถึง คราบแคลไซต์นะครับ และ น้ำว่านต่างๆนะครับที่ ระเหย ออกมาจากด้านในนะครับ ของพระนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น ลักษณะของ พระเศษพระเก่านะครับที่แตกหักนะครับ ของ พระกำแพงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องมี ความเหี่ยวนะครับ จะต้องพิจารณาได้นะครับใน เศษพระที่แตกหักนะครับก็จะต้องมีความฉ่ำนะครับ ความซึ้งอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ใน มวลสารพระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับน้ำว่านนะครับ มีความฉ่ำนะครับ ผุดขึ้นมานะครับ แคลไซต์นะครับจะเป็นประกายนะครับในเมื่อกระทบแสงนะครับ ครับ ภาพแบบนี้ก็ เก็บสะสมไว้ได้นะครับในพระลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ ก็อย่างว่านะครับก็คือ พระบ้านเรานะครับ ถ้าหากเราจะเอาไป แบ่งเช่าบูชานะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ ในการที่จะ แบ่งเช่านะครับ ก็ การตลาดบ้านเรานะครับ ก็ มีแค่กลุ่ม ใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่รับเช่าพระนะครับ ก็คือกลุ่ม เซียนนะครับ ที่ เขา กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นะครับ ในการที่จะมีมาตรฐานนะครับ ของเขานะครับ ก็คือการพิจารณาพิมพ์สงฆ์นั่นเองนะครับ ซึ่ง จะแตกต่างกับสายอนุรักษ์นะครับ จริงๆแล้วพระสมเด็จนะครับ ไม่มีใครนะครับ ในการสะสมพระนะครับ ไม่มีใครที่จะหวังนะครับ จะไม่หวังนะครับในการ ออกตัวในการ แบ่งปันพระนะครับ ไม่มีใครหรอกนะครับในส่วนลึกนะครับ เชื่อผมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ที่สะสมพระนะครับ ก็จะมีความหวังนะครับ ซึ่งในทางตรงกันข้ามนะครับ ในตลาดพระบ้านเรานะครับ ที่มีการเช่าหากันนะครับ น้อยมากนะครับ ถ้าเซียนไม่เช่าแล้วใครจะเช่านะครับ ในราคาที่ ตั้งขึ้นมานั้นนะครับกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมานั้นนะครับ ถ้าเซียนไม่เช่าแล้วใครจะเช่าครับ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับผมขอฝาก ถึง นักสะสมทั้งหลายนะครับ หรือ การเล่นพระสมัยใหม่นะครับ ที่มีการตรวจสอบอายุพระนะครับ รวมไปถึงเครื่องที่มือที่ทันสมัยนั้นนะครับ จะต้องมี การตรวจสอบนะครับ หามาตรฐานนะครับ เดียวกันนะครับ ให้แก่คน สะสมพระนะครับ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือตลาดพระนะครับ ในเมื่อตรวจสอบแท้แล้วนะครับ จะต้องยืนยันนะครับ ด้วยการมีการแบ่งปัน เช่าหากันจริงๆนะครับ ให้เกิด ความมั่นใจในการสะสมพระนะครับ เครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ในการ เล่นพระนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ทุกคนก็วาดหวังอย่างนั้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คน เล่นอยู่ ในระดับล่างนะครับ เขาจะต้อง มีการสะสมพระนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อที่จะ แบ่งปันได้ในอนาคตการนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่มีใครนะครับ ที่ไม่หวังนะครับ ในการ ออกตัวพระนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไงนะครับ ที่ทำให้ ธุรกิจต่างๆ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ หรือพระเครื่องต่างๆนะครับ แข่งขันกันนะครับ และ มีช่องว่างมากมายนะครับ ที่ทำให้ หลายๆคนนะครับ มี การทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งไม่ว่ากันนะครับ เพียงแต่ว่านะครับกำลังจะบอกว่านะครับ การตรวจสอบอายุพระนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ทุกคนก็หวังนะครับ หวังว่าจะได้ครอบครองพระแท้พระที่ขายได้นะครับ ซึ่งตลาดบ้านเราก็มีอยู่ทางเดียวนะครับ ก็คือ ไปปล่อยให้กับเซียนพระกับพ่อค้าพระนั่นเองนะครับ ผมไม่ขออนุญาตว่าเรียกว่าเซียนนะครับ คือพ่อค้าพระนั่นเองนะครับ ใน ปัจจุบันนะครับที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ ทุกคนนะครับใฝ่ฝันนะครับ ในการครอบครองพระนะครับ พระเก่าพระโบราณนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องผิดหวังนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะต้อง แก้ไขนะครับ ก็คือ หากตรวจสอบฝ่ายตรวจสอบพระนะครับที่ คนชั้นล่างนะครับ แถวล่างนะครับเซียนแถวล่างนะครับ หรือว่านักสะสมนะครับ แถวล่างนะครับในบ้านเรานะครับ ได้นำพระไปตรวจสอบโดยเครื่องต่างๆที่มีมาในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็ควรที่จะมีตลาดรองรับพวกเขาเหล่านี้นะครับ เพื่อให้เกิด ความมั่นใจนะครับ ในการ เล่นพระนั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับควรที่จะมีตลาดรองรับนะครับ ในเมื่อท่าน ตรวจสอบว่าแท้นะครับ พระแท้นะครับจะต้อง มีการออกตัวได้นะครับ ตามที่ เขา ว่ากันนะครับ เราจะต้องลบ คำสบประมาทเหล่านี้ออกให้ได้นะครับ ในการที่จะสะสมพระนะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นการถกเถียงกันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ถ้าพวกเราไม่ขายให้ พ่อค้าพระเราจะขายให้ใครครับในพระสมเด็จนะครับ หรือขายให้กันเองนะครับ ก็ได้นะครับจะเป็นการที่ เป็นการตลาดที่อีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีมาอยู่แล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่เกิดขึ้นที่เห็นอยู่ในบ้านเรานะครับ จะเห็นอยู่เสมอนั่นแหละครับ หามาตรฐานยังไม่เจอนะครับ นี่คือเป็นข้อคิดนะครับส่วนตัวนะครับ และเห็นและเป็นความจริงนะครับที่เห็นกันอยู่นะครับ สถาบันต่างๆนะครับที่ มีการ รับรองพระนั้นนะครับ ก็ ไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งยังหามาตรฐานเดียวกันยังไม่ได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ พระสมเด็จสร้างมา100 กว่าปีนะครับแน่นอนครับจะต้องมีการ วิเคราะห์และวิจัยในทางที่ ความเป็นธรรมชาติความเก่าถึงยุคนะครับโดยการที่ นะครับพิสูจน์ ในทาง ธรรมชาตินะครับก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับซึ่ง จะต้องยอมรับความจริงกันนะครับในการเล่นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จจริงๆแล้วนะครับจะต้องมีการงอกกัน เกิดขึ้นทับซ้อนนะครับเพราะว่าพระสมเด็จนะครับสร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับจะต้องมี การงอกนะครับมีแคลไซต์นะครับทำไมถึงรู้ว่าพระเก่านะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับจะต้องอธิบายได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่ง จะต้องหามาตรฐานนะครับในรูปแบบ ที่ให้คนยอมรับนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ในการตรวจสอบพระเครื่องนะครับ ผมหวังเป็นอย่างนั้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่มี เครื่องมือเครื่องไม้ที่ทันสมัยในปัจจุบันนี้นะครับตรวจสอบพระนะครับ ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับซึ่ง บางท่านนะครับมีพระเป็นร้อยๆองค์นะครับเอาไปตรวจสอบนะครับ และที่สำคัญตรวจสอบเสร็จนะครับเขาก็ต้องนำพระเหล่านี้ไปปล่อยเช่าให้กับเซียนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะต้อง ถึงทางตันตรงนี้นะครับซึ่ง ยังไม่มีมาตรฐานพอนะครับซึ่งถ้าเราไม่ไปขายให้เซียนแล้วจะไปขายให้ใครนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ผมอาจจะพูดไม่เก่งนะครับอาจจะพูดวกไปวนมานะครับแต่ว่า มัน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมายาวนานแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ พูดไม่ถูกนะครับก็คือ คนเล่นพระนะครับถ้าไม่ไปขายให้เซียนแล้วจะไปขายให้ใครนะครับเล่นนะครับเขาก็หวังลึกๆนะครับ สะสมพระเขาก็หวังลึกๆไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีความหวังนะครับในการเล่นพระนะครับ เล่นเพื่ออะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะ ได้ฟัง จนชินหูว่า พุทธคุณนะครับเล่นสะสมเพื่อพุทธคุณนะครับ ซึ่งเป็นการหลอกตัวเองนั่นเองนะครับ พระสมเด็จเก่านะครับเก่าจริงๆนะครับก็จะต้องมีลักษณะ พุทธศิลป์นะครับจะต้องเป็นแบบโบราณนะครับ มีเนื้อหาที่จัดจ้านนะครับมีความเก่าถึงยุคนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆแล้วพระสมเด็จนะครับเขาจะต้องมี การเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพนะครับเป็นเขี้ยวเป็นงานะครับ นี่เป็นองค์ครูนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มีเนื้อหาจัดจ้านนะครับเป็นพระที่ เก่ามากนะครับมีความเป็นโบราณโบราณมีการแตกหักนะครับพระสมัยนั้นไม่มีกรอบใส่นะครับ เห็นไหมครับน้ำว่านนะครับที่เป็นบาวอยู่นี้นะครับเขาจะมี การผุดขึ้นมานะครับซึ่งพระองค์นี้เป็นพระยุคต้นนะครับแกะพิมพ์นะครับเห็นไหมครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ โบราณจริงๆนะครับ พระสององค์นี้ครับผม คลิปที่แล้วนะผมก็ลงให้ดูนะครับ แกะพิมพ์แบบโบราณนะครับเห็นไหมครับ ซึ่ง เซียนเขาไม่ดูหรอกครับพระเหล่านี้นะครับคนที่ซื้อเขาไม่ดูหรอกครับ นะครับเขาบอกว่าไม่ได้มาตรฐานนะครับนี่คือปัญหาอีกนะครับระดับหนึ่งนะครับ ในการเช่าหาพระแต่ไม่แน่นะครับถ้าเราสื่อสารจากต่างประเทศได้นะครับยิ่งแปลกเขายิ่งชอบนะครับในคนต่างประเทศและเขามีเครื่องมือนะครับตรวจสอบพระเรานะครับนี่นะครับ คนนักสะสมพระจะมีปัญหาตรงนี้นะครับก็คือเข้าไม่ถึงคนเหล่านี้นะครับที่เขาต้องการพระสมเด็จที่เก่าจริงๆนะครับนี่นะครับ ผมจึงอยากให้ ผู้ที่ตรวจสอบพระนะครับมี หน่วยงานนะครับรองรับนะครับในการตลาดนั่นบ้านเรานั่นเองนะครับเป็นมาตรฐานนะครับระดับสากลนะครับนั่นเองนะครับในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ แท้ทั่วโลกอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือ จะเป็นจุดเปลี่ยนในการสะสมพระนะครับพระสมเด็จนะครับถึงแม้ว่าจะสภาพยังไงก็แล้วแต่นะครับจะไม่มีการด้อยค่าใน บารมีของสมเด็จปู่โตนะครับ สมเด็จพระจันโตนะครับ เราก็ต้องศรัทธาท่านนะครับ แต่ให้เซียนจะไม่ดูหรอกครับเขาเขี่ยทิ้งทั้งนั้นแหละครับเชื่อผมนะครับ นี่คือ ลักษณะเขาไม่ดูด้วยซ้ำไปนะครับผมว่าเขาเก่งมากนะครับเก่งมากๆนะครับในการดูพระนะครับ ผมเอาองค์นี้นะครับเป็นองค์ครูนะครับเนื้อแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมาเทียบกันนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนื้อเขาจะไม่ต่างกันมากนะครับ เห็นไหมครับ ยุคต้นกับยุคกลางครับ อันนี้จะ มี ผสมด้วย เนื้อดินเยอะกว่านะครับ เห็นไหมครับ แต่มีความฉ่ำนะครับมีแคลไซต์นะครับ พระองค์นี้นะครับ ลักษณะของ มวลสารเหล่านี้นะครับจะต้องเป็นเศษพระ เก่าพระโบราณนะครับเศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่อิฐมอญนะครับ เราจะวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะครับในจุดนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมีร่องลายนะครับมีความเหี่ยวนะครับ ในพระเก่าพระโบราณนะครับ มวลสารต่างๆนะครับเห็นไหมครับจะต้องมีนะครับ เอาเทียบเคียงกันได้นะครับในพระนะครับพระเก่านะครับอันนี้เหมือนกันนะครับยุคเดียวกันนะครับเนื้อเขาจะ ไม่ต่างกันนะครับ มวลสารพระสมเด็จนะครับจะต้องมีจุดสี แดงสีดำนะครับตามที่เขา พูดมานะครับเห็นไหมครับเนื้อในพระสมเด็จนะครับนะครับ เขาจะมีความเก่านะครับพอสมควรนะครับตามอายุนะครับ นี่คือพระที่เป็นเนื้อองค์ครูนะครับเราจะมาเทียบกับพระยุคปลายนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขาจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ พระที่สร้างขึ้นมาห่างกันในราว 10-20 ปีนะครับ โทนเนื้อเขาจะไม่หนีกันไกลกันนะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้างเป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณานะครับจะเห็นความเก่าอย่างชัดเจนนะครับ พระเราเนะเซียนเขาคนซื้อเขาไม่ดูหรอกครับนะครับเขาเห็นเขาก็ไม่เขี่ยทิ้งแล้วนะครับแต่ให้เหมา หลายๆองค์นะครับในยุคใหม่ตลาดยุคใหม่ทุกวันนี้เขาก็เหมาอยู่แล้วครับนะครับนี่เป็นการยุคใหม่นะครับ ยุคก่อนไม่ได้นะครับ เอา <coughs> ไปองค์เดียวเนี่ยจบเลยนะครับเขาไม่ดูด้วยซ้ำไปนะครับ ในเมื่อไม่ดูด้วยซ้ำไปนะครับพระเหล่านี้นะครับก็จะต้องเราก็จะต้องปล่อยนะครับเป็น ของเล่นไปนะครับ <coughs> ก็มีปล่อยหลักพัน สุดท้ายแล้วก็ต้องไปตกที่มือเซียนอยู่ดีนะครับ ก็ไปหลุดนะครับเพราะว่าเขาได้ราคาถูกไหมครับ อีก 4-5 ปีถัดมานะครับเขาก็จึงหยิบพระเหล่านี้มาเล่นนะครับเป็นราคา10 ล้าน20 ล้านนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็เห็นกันอยู่มากมายนะครับ นี่ครับ มันเป็น กลยุทธ์ของการตลาดนะครับ ผมอยากให้เข้าใจในส่วนนี้นะครับเห็นไหมครับเขาจะเนื้อเขานะครับจะไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าพระยุคปลายนะครับเขาจะมีการพัฒนานะครับเริ่มมีน้ำมันตังอิ้วนะครับมาประสานเนื้อนะครับทำให้เนื้อพระนะครับ ไม่แตกร้าวนะครับนะครับ นะครับ เนื้อพระจะอยู่ในโทนเดียวกันนะครับ เขาจะเป็นเขี้ยวเป็นงาแล้วนะครับพระนะครับ คือ เขาจะเป็นเขี้ยวเป็นงานะครับเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เป็นเขี้ยวเป็นงานะครับ เพราะเรามีองค์ครูนะครับเราเทียบได้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าองค์ครูเนื้อถึงนะครับ แน่นอนครับเขาจะต้องพิจารณาจากความเก่านะครับมี คราบต่างๆให้เราเห็นนะครับตาม ความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับมี การงอกนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพให้เราเห็นและน้ำมันต่างๆนะครับที่ผุดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับซึ่งของปลอมนะครับ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับพระปลอมไม่สามารถทำ เลียนแบบธรรมชาติได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือลักษณะของพระเก่านะครับ นะครับ ยุคปลายกับยุคต้นนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขาจะเปลี่ยนแล้วนะครับตกผลึกนะครับนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเขาจะเป็น ลักษณะเหมือนฟันนะครับเหมือนเขี้ยวเหมือนงานะครับเนี่ยพระนะครับตรงนี้ออกบ่อยนะครับ ผมพยายามที่จะ ให้ ท่านเข้าใจนะครับในการ ศึกษาพระนะครับ ดูเผินๆนะครับในพระแบบนี้นะครับเหมือนพระใหม่นะครับใช่ไหมครับนะครับ เหมือนพระใหม่เลยนะครับ แต่ในเมื่อเราลงกล้องเราส่องไปแล้วนะครับหรือเราพิจารณานะครับมีการตกผลึกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพเราก็เอาพระเก่ามาเทียบนะครับ นะครับ เนื้อพระสมเด็จนะครับ เป็นผงปูนที่ มีคุณภาพสูงนะครับไม่ใช่ ผงปูนแบบ คุณภาพต่ำนะครับมาสร้างนะครับเห็นไหมครับเขาสร้างเพื่อให้มีความคงทนนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับในพระยุคต้นนะครับเขาจะมีการ ปิด ทองล่องชาติหรือลงรักชาติแดงนะครับให้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นการที่ถนอมเนื้อพระนะครับไม่ให้สึกกร่อนง่ายนะครับเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติของด้านหลังพระนะครับเขาจะมีสูงมีต่ำนะครับ นะครับ เราต้องดูพิจารณาดูนะครับ อันนี้เซียนก็อีกแล้วครับคนซื้อครับเขาก็ไม่ดูพระเราหรอกครับนะครับ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมพยายามที่จะ สื่อสารให้ถึงผู้ที่ตรวจสอบพระนะครับว่า พยายามหา ตลาดให้ได้นะครับรองรับนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับใน การสะสมพระนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเป็นอาวุธนะครับ สามารถตรวจสอบอายุพระได้อย่างชัดเจนนะครับและ จะต้องมีตลาดรองรับนะครับ ให้เป็นระดับสากลทั่วโลกนะครับ สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับและผมก็มีความหวังอยู่กับ เครื่องมือที่ตรวจสอบในพระบ้านเรานะครับที่เห็นอยู่กันมากมายเลยทีเดียวนะครับเราจะต้องมีความหวังนะครับในการเปลี่ยนแปลงในทางตลาดในรูปแบบใหม่นะครับ คือพวกเรานะครับได้นำพระนะครับซึ่งแต่ละคนนะครับได้สะสมไว้ พระสมเด็จอย่างมากมายนะครับซึ่ง มีทั้งของไม่จริงบ้างของเก๊บ้างนะครับที่ปะปนกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพระเป็นร้อยๆองค์นะครับที่เอาไปตรวจสอบนะครับเป็นเงินมหาศาลนะครับ ในยุคนี้นะครับถึงจะองค์ละ100 200นะครับบางคนก็เอาไปนะครับ ต้องพกเงินหมื่นไปนะครับ นั่นแหละครับก็คือ ลักษณะสิ่งเหล่านี้นะครับเขาก็หวังนะครับหวังว่าพระเขาต้องแท้นะครับในเมื่อพระแท้นะครับเขาจะต้องปล่อยได้นะครับปล่อยได้เพื่อที่จะเอาพระที่เหลือไปตรวจสอบอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ อย่าปล่อยโอกาสเหล่านี้ให้ผ่านไปนะครับก็คือ พระ ตรวจสอบว่าแท้แล้วจะต้องมีตลาดรองรับนะครับจะต้อง มีการเช่าหากันจริงๆนะครับให้เห็นกันจริงๆนะครับและมีการ ประกวดพระนะครับ พระสวยเป็นยังไงนะครับสำหรับพระสวยผมนะครับก็คือมีเนื้อหาที่สวยงามแบบนี้นะครับ และมีเอกลักษณ์นะครับมีความเก่าแบบโบราณโบราณนะครับนี่คือพระสวยสำหรับผมนะครับถึงแม้จะแตกหักนะครับท่านยังคงมีความสวยนะครับมีความเป็นมีพุทธศิลป์ที่งดงามนะครับเป็นแบบโบราณโบราณนะครับเห็นไหมครับนะครับ ตามเครื่องไม้เครื่องมือในยุค นั้นๆนะครับที่ ยัง มีเครื่องมือ ที่ยังไม่ทันสมัยนะครับ คือทันสมัยในยุคนั้นแหละครับแต่ว่า เครื่องไม้เครื่องมือในยุคนี้มันจะ เป็นแบบสมัยใหม่กว่านั่นเองนะครับ เห็นไหมครับเนื้อพระก็จะมีการขับระเหยความชื้นนะครับของ สิ่งต่างๆที่อยู่ในเนื้อพระตามธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับน้ำว่านเหล่านี้นะครับของปลอมไม่สามารถที่จะใส่ได้นะครับ ว่านเหล่านี้ที่ผุดขึ้นมาในพระนะครับต้องใช้เวลาเป็นร้อยกว่าปีนะครับถึงจะผุดขึ้นมาได้นะครับเห็นไหมครับนะครับ เป็นทุกองค์แหละครับนะครับ เพียงแต่การเก็บรักษาของ คนจะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนะครับเขาจะเป็นทุกองค์นะครับมีความ ขับความชื้นต่างๆออกมานะครับ ข้างพระสมเด็จสำคัญมากนะครับนะครับ เขาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะครับ เห็นไหมครับ มาตรฐานอยู่ตรงไหนนะครับ มาตรฐานก็คืออยู่ตรงที่การเช่าหากันจริงๆนั่นเองนะครับใน คำตอบของเซียนนะครับของ ไม่ใช่เซียนหรอกครับของพ่อค้าที่ขายพระนะครับ ซึ่งเขาจะ เปิดตลาดยุคใหม่ในปัจจุบันนะครับ เพื่อแข่งขันนะครับ กับ ที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับ นั่นเองนะครับนะครับ นะครับ ถึงไหมครับเนื้อนะครับ เนี่ยครับถึงไหมครับ เขาจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เป็นเขี้ยวเป็นงานะครับ หรือคล้ายๆลักษณะกระเบื้องหินอ่อนนะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพของพระสมเด็จนะครับ ที่มีสร้างด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ ดูด้านหลังจบเลยนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีสูงๆต่ำๆนะครับ ทุกองค์นั่นแหละครับนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนื้อเน่านะครับของเกสรดอกว่านนะครับ นี่ครับพระสมเด็จจะต้องมีอยู่ในระดับนี้นะครับ นะครับ ปูนเปลือกหอยทั้งนั้นนะครับนะครับ นะครับ การเทียบเคียงนะครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายผมก็ฝากไว้นะครับ แค่นี้เพียงเท่านี้นะครับ ในการที่จะตรวจสอบพระโดยเครื่องมือที่ล้ำสมัยนะครับ เราจะต้องเปิด ทางนะครับ มีหาตลาดรองรับนะครับ ในการที่จะ สะสมพระนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีความหวังนะครับ ที่จะ แลกเปลี่ยนนะครับพระนะครับ ให้เป็นทรัพย์สินนะครับ ไม่มีใครหรอกนะครับที่จะ ไม่วาดหวังนะครับ เชื่อผมนะครับ ในส่วนลึกนะครับ สวัสดีครับ